เรื่องเล่าเรื่อง ความคิดกับสิ่งต้องห้าม พิสมัย สาวใหญ่วัยสี่สิบ เธอเป็นคนกรุงเทพ แต่เธอต้องมาทำงานที่ต่างจังหวัด นับว่าเป็นเรื่องที่โชคดีมาก จังหวัดที่เธอมาทำงานนั้น พี่ชายของเธอมีบ้านอยู่ที่นี่ เรื่องที่พักอาศัยเลยไม่เป็นปัญหา พิสมัยมาพักอยู่ที่บ้านของพี่ชาย วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็จะกลับไปหาครอบครัวเธอที่กรุงเทพ พี่ชายของเธอมาได้เมียในจังหวัดนี้ และย้ายมาอยู่ที่บ้านเมีย พี่สะใภ้กับพี่ชายมีลูกชายคนเดียว อายุสิบแปดปี เรียนจบแค่ชั้นม.สาม ทำงานร้านสะดวกซื้อแถวแถวบ้าน พิสมัยจะพักอยู่กับพี่ชายและพี่สะใภ้ในบ้านใหญ่สองชั้น ส่วนหลานชายจะอยู่ที่บ้านพักหลังเล็กชั้นเดียว ที่อยู่ไม่ห่างกันนัก เข้าใจว่าอยากให้หลานอยู่ต่างหาก เพราะหนุ่มๆก็คงอยากอยู่คนเดียว มีความเป็นส่วนตัว หลังจากที่เธอมาพักอาศัยอยู่กับพี่ชายได้ระยะหนึ่ง เรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น พี่ชายของพิสมัยประสบอุบัติเหตุรถคว่ำเสียชีวิต ที่บ้านหลังใหญ่เลยเหลือแค่เธอกับพี่สะใภ้เท่านั้นที่อยู่กันแค่สองคน และช่วงที่เธอกลับกรุงเทพในวันหยุด หลานชายก็จะมาที่บ้านหลังใหญ่อยู่เป็นเพื่อนกับแม่ของเขา หลังจากที่พี่ชายเสียชีวิตมาได้ปีกว่าๆ พี่สะใภ้ก็ไม่มีทีท่าว่าจะหาหรือได้ผัวใหม่ ทั้งๆที่พี่สะใภ้เธอก็เป็นคนสวยและดูดีมากๆ แม้อายุจะแก่กว่าพิสมัยถึงสองปี ถ้าให้เทียบกัน พี่สะใภ้ดูอ่อนวัยกว่าเธอเสียอีก และหลานชายก็ได้ย้ายจากบ้านพักหลังเล็ก มาอยู่ที่บ้านหลังใหญ่ โดยพักอยู่ที่ห้องชั้นล่าง ส่วนบ้านพักหลังเล็กก็ปล่อยให้คนมาเช่าอยู่ เมื่อช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา พิสมัยเธอไม่ได้กลับกรุงเทพ เพราะในสัปดาห์ต่อมาจะมีวันหยุดยาวที่เริ่มตั้งแต่วันพุธกลางสัปดาห์จนถึงวันจันทร์หน้า เธอว่าจะกลับกรุงเทพในช่วงนั้น เป็นครั้งแรกตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ ที่เธอจะได้อยู่ที่บ้านพี่สะใภ้ในวันเสาร์อาทิตย์ กลางดึกคืนวันเสาร์ พิสมัยปวดท้องอยากจะเข้าห้องน้ำ น้ำที่ชั้นบนในห้องของเธอไม่ไหล เลยจะลงมาเข้าห้องน้ำที่ชั้นล่าง เธอเปิดประตูออกมา ค่อยๆเดิน เพราะกลัวเสียงดัง เธอเห็นหลังพี่สะใภ้ไวๆ เดินพ้นบันไดขั้นสุดท้ายที่ด้านล่าง คิดว่าน่าจะลงมาเข้าห้องน้ำเหมือนกัน เหตุน้ำชั้นบนบ้านไม่ไหล พอลงมาที่ห้องน้ำด้านล่าง ก็ไม่เห็นพี่สะใภ้ เธอเข้าห้องน้ำไปแบบไม่สงสัยอะไร พอทำธุระเสร็จ ออกมาจากห้องน้ำ เธอก็อดแปลกใจไม่ได้ว่า พี่สะใภ้ไปไหน เดินไปดูที่ห้องครัวก็ไม่มี หรือจะออกไปที่หน้าบ้าน แต่ดึกขนาดนี้จะออกไปทำไมนะ แม้ห้องข้างล่างจะไม่ได้เปิดไฟ แสงสลัวสลัวจากด้านนอกที่เข้ามา ก็พอจะทำให้มองเห็นได้นิดๆ มองดูนาฬิกาที่ข้างฝา เที่ยงคืนกว่าหน่อยๆ พอเดินผ่านห้องหลานชาย เห็นแสงไฟลอดผ่านออกมา ตรงขอบประตูด้านล่าง คิดว่าหลานชายคงยังไม่นอน เธอเดินผ่านห้องไป จนมาถึงประตูหน้าบ้าน เห็นยังปิดล็อกอยู่ แสดงว่าไม่มีคนเปิดออกไป แล้วเธอก็หันกลับมา ผ่านห้องหลานชาย ตั้งใจกลับขึ้นชั้นบนไปเพื่อนอนต่อ ขึ้นบันไดมาได้สองขั้น ไม่รู้อะไรดลใจ เธอเดินกลับลงมา เดินแบบเบาๆไปที่ห้องครัว แล้วหลบซ่อนตัวอยู่อย่างนั้น ชะโงกหน้าออกมา มองไปยังที่ประตูหน้าห้องของหลานชาย เกือบครึ่งชั่วโมง สิ่งที่พิสมัยคิดไว้ก็เป็นจริง ประตูห้องของหลานชายถูกเปิดออกมาอย่างช้าๆ แล้วพี่สะใภ้ของเธอในชุดนอนบางเบาสีขาว ก็ค่อยๆเดินออกมา มองซ้ายมองขวา และเดินอย่างเบาๆ ขึ้นชั้นบนไป แม้สิ่งที่เห็นต่อหน้า จะเป็นเรื่องที่เธอคาดการเอาไว้แล้ว ถึงได้มาแอบซุ่มดูอยู่อย่างนี้ แต่เธอก็รับไม่ได้ที่มันได้เกิดขึ้นจริงๆ ทำไมเรื่องราวแบบนี้ถึงเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ได้ก็ไม่รู้ มันช่างใกล้ตัวเธอเหลือเกิน เรื่องบัตรสีระหว่างหลานชายตัวเองกับพี่สะใภ้ ถ้าไม่เห็นด้วยตา ก็คงไม่มีทางเชื่อแน่ว่ามันเป็นเรื่องจริงในสังคม พิสมัยเริ่มคิด นี่คงไม่ใช่ครั้งแรกของทั้งสองเป็นแน่ แล้วมันเริ่มขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ เธอนึกย้อนกลับไป พี่ชายของเธอเสียชีวิตมาได้ปีกว่าๆแล้ว และหลานชายก็ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังใหญ่นี้ ก็เกือบปีแล้วเหมือนกัน ทำไมนะ เธอถึงไม่ละแคะระคายในเรื่องนี้เลย ทำไมพี่สะใภ้ของเธอถึงได้กล้าทำเรื่องบัดสี ผิดศีลธรรมแบบนี้ภายในบ้านได้ ไม่ละอายใจบ้างเลย ที่มีสัมพันธ์อันน่ารังเกียจแบบนี้ เธอกำลังจะก้าวออกจากครัวเพื่อกลับขึ้นห้องที่ชั้นบน พิสมัยก็ต้องถอยหลังกลับไป เมื่อประตูห้องของหลานชายถูกเปิดออก แล้วเจ้าหลานชายก็กำลังเดินมาที่ครัว เสื้อก็ไม่ใส่ มีผ้าขนหนูเช็ดตัวผืนเล็ก พันรอบเอวมาเท่านั้น เธอตกใจทำอะไรไม่ถูก หันซ้ายหันขวา หาที่หลบก็ไม่มี เธอนึกขึ้นได้ ทำท่าเปิดประตูตู้เย็น ทำเป็นก้มหาขวดน้ำดื่มในตู้ อ้าว แม่ ยังไม่ขึ้นนอนอีกหรือครับ เสียงดังมาจากทางด้านหลัง พิสมัยหันไปที่ต้นเสียง เธอทำหน้างงเล็กน้อย เอ้า นาพิษเองเหรอครับ ผมนึกว่าแม่ ชะชะใช่จ้า เธอพยายามทำเสียงให้นิ่งเฉยที่สุด ปกติวันเสาร์อาทิตย์ นาพิษจะกลับกรุงเทพไม่ใช่เหรอครับ หลานชายรีบถามกลับทันที อาทิตย์หน้าน้าหยุดยาวน่ะ เลยจะกลับกรุงเทพวันพุธ อ๋อ งั้นหรือครับ น้าหิวน้ำเหมือนกันใช่ไหมนี่ จ้าจ้า เออ มันมีน้ำเย็นเหลือขวดเดียวเองนะ ไม่เป็นไรครับ ผมเอาน้ำเปล่าธรรมดาก็พอ จะเอาไปกินยา เมื่อกี้แม่เอาลงมาให้ หลานชายเดินไปหยิบขวดน้ำที่เป็นแพ็คอยู่ข้างตู้เย็นไปหนึ่งขวด แล้วจะเอาที่เหลือใส่แช่ในตู้เย็นเพิ่ม น้าสาวถอยหลังออกมา ให้หลานชายเอาขวดน้ำใส่ตู้เย็นได้ถนัดถนัด พอดีผมลืมเอาใส่ตู้ไว้ครับ ผมเห็นตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วว่ามันเหลืออยู่หน่อยเดียว ผมไม่ค่อยสบายนะครับ ตอนเย็นผมเผลอหลับไป แม่ไม่เห็นผมตอนหัวค่ำ เลยคิดว่าผมยังไม่กลับบ้าน เลยโทรหาผมตอนเกือบเกือบเที่ยงคืน ถึงรู้ว่าผมนอนอยู่ในห้อง อ้อ อย่างนั้นเหรอจ๊ะ พอแม่รู้ว่าผมอยู่ในห้อง ไม่สบาย เลยลงมาดู เห็นผมตัวร้อน เลยเอายามาให้ และเช็ดตัวให้ผมด้วย ตอนนี้รู้สึกดีขึ้นหน่อยแล้วล่ะครับ คำพูดน้ำเสียงของหลานชาย ดูราบเรียบ เป็นคำบอกเล่าปกติทั่วๆไป ไม่มีอะไรผิดปกติ พอจัดแจงเอาขวดน้ำใส่ตู้เสร็จแล้ว หลานชายก็ขอตัวไปนอน พิสมัย เธอยืนนิ่ง ในมือถือขวดน้ำอยู่ที่หน้าตู้เย็น และเธอเริ่มคิด เธออาจจะคิดมากไป บวกกับสื่อและข่าวสารที่เห็นตามโซเชียล เกี่ยวกับเรื่องอย่างว่าของคนในครอบครัวเดียวกัน ทำให้เธอคิดไปแบบนั้น แม้สิ่งที่เห็นจะเกิดขึ้นกับสายตาของตัวเอง แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องราวจริงๆทั้งหมด กระนั้นก็ตาม อีกใจหนึ่งของเธอ ก็ยังไม่คิดปักใจเชื่อนัก ในคำพูดของหลานชาย เธอต้องหาโอกาส คอยสังเกตดูสองแม่ลูกคู่นี้อีกในวันข้างหน้า เพราะความระแวงสงสัย มันเริ่มสะกิดต่อมความอยากรู้อยากเห็นเข้าแล้ว และเธอก็ขึ้นห้องของเธอไป เชื่อได้ว่า เธอนอนไม่หลับเป็นแน่แท้ในค่ำคืนนี้ จบแล้วนะครับเรื่องนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังจนจบครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ